สวัสดีครับ ผมน้ายาคนเกษตรครับ อ่ามื้อนี้น้ายามีเรื่องของคนเลี้ยงงัวนะครับที่มาเว้าสู่ฟังนะครับ คือมีพี่น้องคนเลี้ยงงัวนักปั่นนี่นะครับ ได้มาปรึกษาน้ายานะครับ ว่าต้องการขายงัวนะครับงัวที่เลี้ยงไว้ แล้วก็ให้แนะนำนายฮ้อยไปซื้อให้แน่นะครับ น้ายาฮู้จักนายฮ้อยบ่ว่าซั่นครับนะก็ฮู้จักหลายอยู่ครับนายฮ้อยเนาะเพราะว่าเป็นเป็นคนที่ไปถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับการซื้อขายงัวในตลาดนะครับก็ได้ฮู้จักนายฮ้อย หลายๆท่านนะครับ แต่ว่าก็ได้แนะนำเจ้าของงัวไปด้วยครับว่า ช่วงนี้ราคางัวมันถูกนะครับ ราคางัวมันถูกหลายคันขายก็สิบ่ได้ราคาดีปานใดนะครับก็สิอาจสิขาดทุนบ่นะครับก็แนะนำไป แต่ว่าเพิ่นก็อยากขายนะครับ เหตุผลที่อยากขายนี่บ่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองปานใดเด้อครับ แต่ว่าลำบากในการเลี้ยงนะครับ การหาหญ้ามาให้งัว งัวที่เลี้ยงอยู่ทั้งเบิดนี่ครับคอกนี่เจ็ดตัวต้องการขายทั้งเบิดเลยครับโอ้โอ้ขอโทษครับแปดตัวครับแปดตัวต้องการขายทั้งเบิดเลย ยกคอกออกไปเลยท่านครับ คือบ่ต้องการแยกตัวหนึ่งตัวเดียวกับบ่ขาย ถ้าขายก็คือขายทั้งเบิดน้ายาก็เลยแนะนำนายฮ้อยไปเบิ่งนะครับ เนื่องจากว่าคอกเพิ่นอยู่ทุ่งนานะครับนายฮ้อยก็บ่รู้ที่ทางมันบ่อยู่ในบ้านนะครับน้ายาก็เลยได้พาเพิ่นไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งมื้อเช้านี้นะครับ ก็ได้ไปคุยกันไปพิจารณาในการซื้อขายเบิ่งตัวงัวเรียบร้อยนะครับเนี่ยทั้งเบิดก็มีแปดตัวครับ มีทั้งงัวน้อยนะครับ ตัวอ้วนแน่บ่อ้วนแน่นะครับ ที่นี่ทั้งเจ้าของงัวเนี่ยบ่ได้ตั้งราคามานะครับ อยากให้ทั้งนายฮ้อยนี่เสนอราคานะครับ ทางนายฮ้อยเพิ่นก็บอกว่างัวมันถูกนะครับ ช่วงนี้งัวมันถูก จริงๆแล้วบ่อยากซื้อยกคอก อยากซื้อแยกอยากฉีกออกไป แต่เจ้าของงัวต้องการขายทั้งเบิด ก็เลยแนะนำเพิ่นนะครับ ถ้าบ่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองก็ให้เลี้ยงไว้ก่อนนะครับพอสู้ได้ก็สู้ไปก่อน แล้วก็มาถามน้ายาว่าปานใดงัวมันสิขึ้นแต่นี่แหละครับ ปัญหาของมันนะครับปานใดมันสิขึ้นก็บ่มีผู้ใดตอบได้นะครับ มันเป็นเพราะนายฮ้อยหรือคนเลี้ยง หรือตลาดเขาเป็นจังซี่ ก็สรุปแล้วก็บ่ได้ซื้อขายกันนะครับ ทางนายฮ้อยเพิ่นก็บอกว่าให้ผู้อื่นมาซื้อหรือว่ามาตีราคามาประเมินราคาเอานะครับ แล้วก็อยากให้เพิ่นเนี่ยเสนอราคามานะครับ อยากได้ส่ำใดก็คือคร่าวๆนะครับ ทั้งผู้ขายต้องการทั้งเบิดแปดตัวเนี่ยคือต้องการให้มัน ราคาถึงหนึ่งแสนบาทหรือเลยแสนบาท ทางนายฮ้อยว่ามันต้องราคาต่ำกว่าแสนมันก็เลยบ่ทันได้กันนะครับ ต่ำกว่าแสนนี่ก็บ่รู้ว่าต่ำหลายปานใดนะครับยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เอ่ยมานะครับก็ติดต่อมาครับ ติดต่อมาทางน้ายาก็ได้ครับอยากไปเบิ่งงัวกับพาไปเบิ่งได้ครับนะก็เห็นใจคนเลี้ยงนะครับราคางัวมันถืออีหลีนะครับเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเลี้ยงมาหลายปีแล้วก็นี่แหละครับย้อนเลี้ยงมาหลายปีเนาะแปดตัวครับผู้ใดต้องการทางนายฮ้อยคนนี้เพิ่นเพิ่นยังบ่เอาไปนะครับฮ้อยคนใดสนใจหรือว่าพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายท่านใดต้องการที่เอาไปดูแลต่อนะครับถ้าสนใจก็ลองเข้ามาเบิ่งไปเบิ่งได้นะครับพิกัดอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับอยู่บ้านเดียวกับทางน้ายานี่แหละนะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับ